วันนี้จะมาดูงานโมเดลรถไฟค่ะ ที่ตึกธนิยะศาลาแดง กี่นั่งรถไฟมา ขึ้นบันไดเลื่อนมาอยู่ชั้น 4 พอดีเลย ทางขึ้นจากรถไฟฟ้า สถานีศาลาแดง เจอของชอบ ดัมฟ็อก 66002 วันนี้เขาเอามาโชว์แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Canadian Pacific โอ้โห เท่เลยคันนี้ ถ้าใครจะมาพรุ่งนี้มีอีกวัน
ใช้สีอะไรครับ เป็นสีของไทยย่างครับ
อันนี้คือตัวบังคับ โอ้เลิศมากอ่ะ เจอของดี
เบรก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 
แล้วเป็นไง
โหยวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาใน
คนมางาน ตามเป้าไหม
ร้านตัวแทนค่ะซัพพลายเออร์ มาจากเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น
โอเคไหม
เหลือแค่เจ้าเดียวในประเทศไทย เมื่อกี้เข้ามาโหแบบมีน้ำใจมาก ท่านเจ้าของร้านกรุณามาก
จาก150ก็เหลือ3
ตอนที่พี่เมธส่งไปรษณีย์ลืมไปโอ้ยางล้อขาดเนี่ย
โมเดลเรลโรดสยาม ค่ะ
น้องถ่ายตามสบายค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ตอนเที่ยงเราไปกินที่ไหนมา
ร้านเครปสมุทรสาคร ชื่อ ร้าน วันนี้ได้ข่าว
YouTube ชื่ออะไร
ฉึกฉักไหมคะไฟเหรอคะ
ใช่มันต้องทำมันต้องเหมือนไอ้ส่วนที่เป็นคันชักอะไรพวกเนี้ย มันก็เขาเรียกสเกล
อันนี้
HO 1:87ไอ้ตัวเล็กที่คือสเกล N 1:160
อืม
สเกล N นี่มันเล็กไป แล้วพวกนี้เวลาเล่นเนี่ยที่บ้านเขาก็จะไม่มีราง แต่ถ้าเป็นพวกที่ กับคนนี้เหรอ เรื่องสิ ตัวคนนี้ ฝรั่งอังกฤษ
แล้วไม่ได้ใช้กล่องละ
เดี๋ยวต้อง มี
เนียนมากแล้วค่ะตอนนี้
เขากับแดงสีอะ เอ๊ะสีเสื้อมันก็อ่อนนี่นะมันปนน้ำตาลหน่อยอันนี้มันเทาค่ะ เครื่องใช่ไหมคะเรียบร้อย ที่อังกฤษยังไงก็ไม่รู้เข้าไปยืน
เอาไม่ต้องใช้เครื่องสแกนตัวอย่างนี้นะ
ไม่เหมือนในหนัง สอบถามได้นะคะค่ะเล่นหรือยังคะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะล่ามเดี๋ยว
เล่นได้เลย
นี่ไงครับ
น่าจะสนุก
อันนี้
ยังไม่ทันวิ่งเลยขาดใส่ลงไปบางที
มีใครจะรับกาแฟไหม
ที่เรื่องอะไรสอง
ใช่
ทุกชิ้นรับประกัน2 ปีอันนี้สั่งตรงไทยได้ค่ะ จะออกคู่กันกับไซส์เล็ก แล้วก็ที่เน้นก็คือพวกรางไม่เป็นไรค่ะ
ปกตินะพี่คุณต้องวนมาก่อน แล้วถ้าจะเอา
ไม่เป็นไรคือของมีแค่ชิ้นเดียวแต่ starter set ตอนนี้หายากมากของ local ไม่มีในโลกนี้นะคะตอนนี้เพราะจะต้องรอกันยา
เพราะตอนนี้
ชิปมันมีปัญหา
ร้านอื่นเขาก็เอาแต่ของซิโก้มา
ใช่
ซิโก้เป็นของจีน
นั่นสิมันมีแต่ของซิโก้
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ปก
กลับที่ครับ
เขาราคา
เอาแบบที่มันใช้ได้
วันนี้ก็ฟ้าโลโก้ก็ได้ที่เทาเทา
แต่เราใช้ AC หรือ DC คะ
ใช่ใช่ใช่
สวนลุมเลยเนี่ยแต่ก่อนพี่ไปอ้วนหลีประจำตรงใกล้บ้านผม
ฝรั่งที่อยู่ในไทยนี่จะเล่น Marklin แทบทุกคนค่ะแล้วก็มีของ
ไม่ผมไม่เอา
ผมว่าต้องเอาไปเช็คเบอร์ให้ เป๊ะๆดีกว่าเพราะไม่งั้นมัน
เพราะสุดท้ายรถมันมาปุ๊บมันก็ต้องเปลี่ยน
แต่บางคนแล้วเนี่ย เขาก็ใช้ Marklin นะ
ใส่พอดีเหรอ
ใช้ได้ หนาเกือบเท่ากันเลย
ผมก็ไปลองดูแล้วเบอร์ให้
เดียวกันใช่ไหมคะเดินมาสั่งสิแล้วลูกค้าก็ดูถ้าอยากได้ Marklin มันหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำไมวันสองวันนี้มี
มันบอก350เก็บตังค์
ใช่
เงินเข้าแล้วไม่พูด บอกก็เลยบอกว่าเมื่อกี้บอก150อะไรเงี้ย
ใช่บอก3,000ทำไมกัน
โอ้อันนี้เพิ่งมาใหม่ด้วย
เราก็เก็บ บอกน้องๆเขาเราก็เก็บนะคะ
โหอันนี้ขายแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราจะได้ถูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็น่าจะสั่งไอ้ซีอะไรนั่นแหละใหญ่ๆนั่นนะได้
Station โอ้ station อะดี
อ่า
อะไรฮะ
ค่ะคุณอะไรคะขอโทษ
อ๋อที่เจษฎา
คุณเจษฎาคุยได้เลยค่ะเพราะว่าเรื่องมาร์
station
โอ station ลูกค้าสั่งเยอะนะลูกค้าสั่งเยอะนะเห็นว่าคุณ 40,000
หมายถึงไอ้ตัวที่ไอ้ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะไอ้ตอนนี้มันเป็น CS3 นะ
อ๋อเล่นอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะอ๋อเล่นทั้งสองอย่างเวลาโลโก้มันสำหรับเล่นผิดนะคะแต่ก็ใช่นะมัน
มันก็คือเหมือนกันเลยนะ
มันเป็นนี่นะ
นี่ไงฮะ
มันเป็นมันนิ่มมันเดินสาย
นะ
หลัง
ของไอ้มาร์คลินเนี่ย
ไม่สะกิดนะเพราะว่า ลูกชายคนเล็กก็เกิดวันที่เป็นห้องประกาศ เป็น20ใช่เป็นเขาอายุเท่ากัน มันจะต้องประกาศ 20ข้อซึ่งเราก็รู้ว่ามันจะมาเพราะว่าคนที่อยู่ก็ ผมก็ไม่ได้มี อะไรขนาดนั้น performance ขนาดนั้นหาคำถาม
โอ้
อยู่บ้านก็ไม่พักไม่เล่นนะ ไปงานนี่ไปเล่นของคนอื่นเขา
โอ้เสียดายเรามาค่ำไปหน่อย
ครับกันนะครับ
ก็คือแบบใช้ปลายชาลาก่อน
สู้ๆนะจะได้ไปดูหนัง
เราก็จะให้รถเที่ยวสุดท้ายเนี่ยออกจากอยุธยาประมาณสัก 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเพื่อให้คนเขาใช้
คืนเนี่ยทั้งคู่ไปนอนห้องตัวเองเลย แนนเอาไอ้กี้เข้าบ้านยัง ไอ้กี้แมวไปกินยัง
หลายอย่างแต่ ข้าวลง สมมตินะ
ขายกล่อง
นั่นแหละ
เกียรตินะ อาหารเจอโควิด50นะ
เออโตเลยอ่ะ ลงไงวะ ลงเลย มียา มียาโรงพยาบาลป่ะ เฮ้ย ข้าวเย็นดิ
ย่านนี้เมื่อก่อนดังมาก นานๆมาสายสีลมทีลืมเลย ได้เวลากลับแล้วค่ะ งานเขาปิดทุ่มหนึ่ง